สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูประเภททอดมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูชีสห่อกุ้งชุบแป้งทอดนะคะสำหรับเมนูนี้ถ้าใครชอบทานกุ้งกับชีสเนี่ยต้องไม่พลาดเลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำชีสห่อกุ้งชุบแป้งทอดกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย เกล็ดขนมปังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่เราจะเอาไว้ชุบแป้งชุบตัวกุ้งทอด ไข่ไก่ค่ะ กุ้งค่ะอันนี้จะใช้กุ้งพันอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย เชดดาร์ชีสแบบแผ่นค่ะ นี่ น้ำมันสำหรับทอด พริกไทย เกลือค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำชีสห่อกุ้งชุบแป้งทอดกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลย เดี๋ยวเราจะหมักกุ้งด้วยเกลือพริกไทยนะคะ ไม่ใช่ว่าหมักปรุงรสมันแค่นั้นเอง พริกไทยหน่อย แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะนำตัวกุ้งเนี้ยไปห่อชีสกันค่ะ คลุกๆให้เข้ากัน แค่นี้เอง นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำชีสมาหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ นี่มันเต็มแผ่นใช่ป่ะ แบ่งครึ่งไว้จะได้กินแบบเต็มๆ ทีนี้เราก็นำตัวกุ้งนะคะ มาชุบแป้งให้แบบ ให้มันไม่ชื้นนะคะ เนี่ย เป็นการทำให้มันไม่ชื้น แล้วทีนี้เราก็ดึงชีสขึ้นมา พันที่ตัวกุ้งนะคะ ไม่ถนัด พันเลย แล้วก็ ใช้ตัว ไม้จิ้มฟัน กัดให้ชีส เข้ากับตัวกุ้งนะคะ แค่นี้ประมาณนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนึง เอากุ้งมาชุบแป้งค่ะ มา วางกุ้งลงไป ไม้จิ้มฟันเสียบ นี่แค่นี้เองง่ายมากเลย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็เตรียมกุ้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งแล้วก็ลงทอดกันเลยค่ะ เริ่มเลย อันนี้แนนชุบค่อนข้างหนานิดนึง ทุกที่แนนจะชุบแค่แป้งไข่เกล็ดขนมปังใช่ปะคะ วันนี้แนนจะชุบ เริ่มเป็นไข่ก่อนเลยค่ะ เพื่อให้ที่แนนชุบหนาๆอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ชีสเนี่ยมันออกมาแบบไหลกระจายเต็มน้ำมัน ไข่เสร็จแล้วใช่ปะคะ แป้งค่ะ ให้ทั่ว ทีนี้กลับไปชุบไข่อีกทีค่ะ มันจะได้มีความหนาๆขึ้นหน่อย ทีนี้เอาไม้จิ้มฟันออกเลย ใส่ลงไปในเกล็ดขนมปัง คลุกให้ทั่ว กดๆมันหน่อยค่ะ เพื่อที่จะให้ติดตัวกุ้ง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงทอดเลยค่ะ ลงไปทอดเลย นี่ โอเค เดี๋ยวแนนทำให้ดูอีกตัวหนึ่ง ชุบที่แป้งก่อน เอ้ย ชุบที่ไข่ก่อนค่ะ เมื่อกี้ไม่เป็นไร ได้อยู่ แล้วก็ลงไปที่แป้งใหม่ อาจจะดูงงๆนิดนึง ที่ไข่ค่ะ ไม้จิ้มฟันออกเลย ใส่เกล็ดขนมปัง แล้วเดี๋ยวเราลงไปทอดค่ะ อันนี้น่าจะเริ่มได้ที่แล้ว เพราะว่ากุ้งมันค่อนข้างสุกเร็วนะคะ แป๊บเดียวก็ได้ที่แล้ว โอเค ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยง่ายแล้วเร็วมากเลย เดี๋ยวแนนขอไปทำทั้งหมดแล้วก็ทอดทั้งหมดก่อน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูชีสห่อกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ทานคู่กับซอสมะเขือเทศหรือว่ามายองเนสก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแนนลองผ่าให้ดูตัวนึงว่าข้างในจะเป็นไง ชีสเยิ้มๆแน่นอน นี่เลย แม่น่าทานมากเลยแล้วก็จะวางไว้ ค่ะสำหรับคนที่อยากทำเมนูนี้นะคะ สามารถติดตามชมหรือว่าอัตราส่วนได้ในเว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ